ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านนะคะ แฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านด้วยจ้าเมื่อนี้ทางช่องของเบิกทรัพย์นาคีกะ จะนำพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขแนวทางจากเซียนชัยภูมินะคะ สายพญานาคนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นอยากได้ตัวเน้นนะคะ เอฟ ซี ทั้งบ้านเฮากะโทรมาหลายคนค่ะ อยากได้ตัวเน้นๆเพราะว่าใกล้มือแล้วนะคะ กะสิเน้นให้เนาะค่ะในคลิปนี้ แต่ว่าก่อนเข้าไปรับชมไก่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีน้ำเด้อจ้า ทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางมีความเสี่ยงค่ะ ค่ะ ไปโทรสัมภาษณ์เซียนชัยภูมิ นำกันเนาะค่ะเนาะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ไอ เอฟ ซี เพิ่นกะอยากติดตามสอบถามโค้งสุดท้ายไหมค่ะ
อ๋ออ๋อเมื่อกี้จะโทรมาบ่
จ้าโทรไปหลายรอบอยู่ตอนนี้
เออเพราะว่าเสียงเครื่องมันดังผมกำลังสูบน้ำเขาหน้าอยู่แต่แบบ
เอฟ ซีเพิ่นติดตามหลาย โอ้โห
ผมก็ได้ยินอืม ฮัลโหล
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นถามแม่จ้าว่าอันสะดวกคุยบ่เนาะตอนนี้
สะดวกครับผมติดเครื่องยังได้แล้วครับ
อ๋อ ค่ะ คือว่าเพิ่นอยากสอบถามว่า มีมีตัวเน้นบ่จ้า เอฟ ซี เพิ่นว่า
คันเน้นก็คือ เก้าหนึ่งแปดนะครับคันเน้นคันให้เน้นเด้
โอ้เก้าหนึ่งแปดค่ะตัวเน้นเลยเนาะค่ะสองตัวตัดเลนเอาเนาะ
ครับ คันข้างคันข้างล่างก็คือ เก้าสามเด้อ
เก้าสาม
คันให้เน้นเด้อ
โอ้ สองสองตัวนี่บ่จ้า
ครับข้างล่างเด้แต่มันเป็นข้างล่างเด้อ คันให้เน้นวะ
เก้าสามข้างล่าง
ครับ
ค่ะ
ผมซื้อไว้ไปเขามาเลขมันดังเขาเงินมาคืนผมได้ตลอตเตอรี่สิบใบหนึ่ง
<laughs>
เออแถวผมคือดังแล้วแต่ว่าไปคลิปไปเลยว่า
เอฟ ซี ติดตามไลฟ์ค่ะ ตอนนี้
อืมกะกะบอกเพื่อนว่าครับคันคันเน้นก็คือตัวนั่นล่ะ
อืม
บ่บ่มีเปลี่ยนแปลงครับการันตีได้เลย
ค่ะบ่มีเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ
ว่า บ่บ่มีการเปลี่ยนแปลงเด้อฮอดฮอดจนมือมันออกไปละ
ค่ะ
คันมีวาสนาดีก็คือสิได้นำกันอยู่ดอกคิดว่าจังได๋ก็ได้ดอกฝันดีอยู่
ค่ะ ค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะ
มื้อที่เจ้าโทรมาฝันว่าเสียคือกันแหละกับข่อยล่ะหมู่พวกเดียวกันนั่น เขาเอาพามาให้ข่อยหลายหลายองค์ พระพระแขนข้อให้หน้าพระเหรียญพระยังนี่
โอ้จ้าเพิ่นเอาพระมาให้
ข่อยก็ได้ว่าขันฟันทั้งสี่ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วล่ะคือที่เขาแล้วล่ะข่อยว่า ก็ก็เลขตัวนี้ล่ะที่ข่อย
อืม
ย้ำนักย้ำหนาที่ปูมาย้ำก็คือตัวนี้ข่อยบ่มีวันเปลี่ยนแปลงข่อยบอกกันเลย
ค่ะ โอ
จนฮอด้มือมันออกบอก เอฟ ซี โลดว่าข่อยนี่คือคำใดคำนั้นคันว่าเขาคือเขาแล้วล่ะ
ค่ะตัวใดตัวนั้นเนาะ
คันว่าบ่เขาเนี่ยก็คือบ่เขาอันนี้ข่อยการันตีว่าเขาแน่นอน แต่ว่าแนวมันของบ่มีหักเนาะก็ก็จะเสียข่อยหลายเพื่อมันผ่านมาเดี๋ยวสิมาด่าข่อยอีกเด้
อืม
อืม
<laughs> ค่ะ
อืมก็ก็คือผมการันตีตัวตัวนี้ล่ะแน่นอนเลยเพียงแต่ว่าก็อย่าเพิ่ม
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
กระดอกกระเดียหลายคือว่าเฮาเฮาเสี่ยงไปก่อนหาเสียบุญวาสนามันมีนำกันก็สิได้นำกัน
ค่ะ
เกิดบ่ถึงปั๊บเดี๋ยวโทรมาด่าข่อย <laughs> แต่ว่าข่อยการันตีเลยแหละว่าบ่มีเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ผมผมก็ซื้อไว้หลายแล้วแต่ว่าแต่เขาก็มาขึ้นบางส่วนแต่ว่าลอตเตอรี่ผมก็เก็บมาหลายแล้ว แต่ข้างล่างนี่ก็คือเก้าสามเด้อแอดมินเอ้ยบอกเป็นเก้าสามไหมเน้นเน้นให้เลย
เก้าสาม ค่ะ ค่ะ
เก้าสามตัวเดียวข้างล่าง ก็ยัดแบบ กลับน้ำแน่จักหน่อยกันไว้ยี่สิบบาทห้าสิบบาทเด้อห้าเดียวมันออกสามเก้าช่วย
อืมสามเก้ากลับนำเนาะค่ะเนาะ
แม่นประกับน้ำเนี่ยหันหัวหันท้ายไปหมดมาเพิ่ม
ค่ะ
ห้าเดียวมันแค่แบบไปนะ
ค่ะ อืม งวดนี้
ข่อยว่าด้วยเบอร์โทรนี่ข่อยไม่เคยเห็นเนาะข่อยก็ไปปิดเครื่องซื้อ
โอ้
กลับมาข่อยได้โทรกลับพอดี
<laughs> เบอร์โทรทางแอดมินนะคะเบอร์ที่
อืม
ที่ขาโทรหามื้อนั่นล่ะค่ะ
ครับครับครับ ขันขันเพิ่นติดตาม
ก็เลยโทรมาย้ำจ้ะ
ผมผมกับเบิ่งคลิปอยู่คนติดตามหลาย ก็บอกเพิ่นโลดว่า
อืม
การันตีเลยตัวที่ให้ไปล่ะเพียงแต่เฮ็ดให้เป็น นั่นนั่นล่ะ ดินเผากลับหน้ากลับหลังเอามันอยู่ในนั้นล่ะเลขผมว่าจังได๋ก็เต็มสเต็ปเลย อ่าบ่มีเปลี่ยนแปลง เพราะว่าปล่อยเลขมือที่เจ้าโทรมาหาข่อยข่อยก็ฝันว่าเพิ่นเสียหมู่เดียวกันนี่แหละเอาผ้ามาให้หลายหลายข่อยเรียกเอาก็มีแต่องค์งามๆ
ค่ะ พระมาให้
เอาผ้ามาให้ผ้าแขวนคอห้อยนะครับเปิ้นผ้าบูชาที่ผ้าเหรียญผ้าหยังสินะ
โอ้พระแขนข้อพี่น้องฝันดีได้เนาะค่ะเนาะ
เออมันก็เป็นนิมิตที่ดีเด้ข่อยก็เลยว่าโอ้เขาแล้วล่ะเลข บัดนี้ก็มาคั้นมืองาบงาบคันข่อยคั้นมือคือจังข่อยตากระตุกล่ะแต่ได้นับเงินนี่ว่า
โอ้ขั้นมือนี่ได้เงินเลย
ไม่เห็นตากระตุกข้างขวาก็ถือเลขกัดมาคั้นมืออีกบัดนี้มือ หลังจากที่เจ้ามาโทรมาหาข่อยข่อยก็คั้นมือข่อยหยาบหยาบอยู่ข่อยเลยว่าโอ้ได้นับเงินแสนอีกแล้วข่อยว่าจริงนะ ถือได้ละบอกว่ารถ
ค่ะได้เงิน
ลองลอง ลองเบิ้ง
ค่ะตัวเน้นนี่จะเป็นเก้าหนึ่งแปดล่างสามเกา
แมน ตัง้ เก้าสามเก้าสาม
เก้าสาม
แมน
อ่าเก้าสามสามเก้าเนาะ แต่ว่าไอ้ที่ที่มีห้าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามนี่ก็ซื้อไว้เนาะค่ะ
แมนครับ ซื้อไว้ซื้อไว้
ซื้อไว้เพื่อสู้โต
ไปก็บอกก็ได้ว่าหนึ่งบาทเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งก็ก็ซื้อไว้
ค่ะ
กันกันไว้แต่ว่าตัวนี้นี่คือเก้าสามเลย
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากทราบตัวเน้นๆนี่ล่ะจ้า
อืมบอกเพิ่นว่าเน้นไหนมาแล้วเก้าหนึ่งแปดเลย
ค่ะ
ข้างล่างก็เก้าสามบ่มีเปลี่ยนแปลงเจอกันหลังเลขเลขออกเพิ่นบอกกัน
อืมค่ะเลขวงนี้คือเก่า
กันกันถือก็โทรมาดีเยอะกันมาถึงจะโทรมาได้ เพราะว่าข่อยก็ ข่อยคิดว่ามันเข้าเลยล่ะเลขอะ ก็ลองเบิ่งนะมันมันก็บ่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนก็คือสิ่งที่บ่แน่นอนแต่ข่อยก็อยากให้มันแน่นอนที่สุดเลยแหละ
จ้าเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ ค่ะ
เพราะว่าข่อยฝันจังซี่มันบ่พลาดจักเที่ยหน้ากันปู่ข่อยได้มาเว้าจังซี่แหม ข่อยก็บ่แม่นมโนไปเองเด้เพิ่นมาบอกข่อยก็เคยถึงได้ซุงวดเด้เลขนี่ก็เด้
จ้า
ข่อยบ่แม่นคิดแล้วมาบอกเพิ่นตัวเพิ่นให้เสียเงินเสียทองเลยคือว่าปู่เพิ่นเพิ่นมาบอกข่อยเด้ข่อยก็มีใจบุญแบ่งปันให้เออ ข่อยก็คิดซำนี้แหละข่อยก็อยากให้ เอฟ ซี เจ้ามีเงินมีทองคือกันกับข่อยแหละ
อืม ค่ะ
ฮัลโหล
จ้าจ้า
แม่นบ่เออแม่นบ่จะว่า
แม่นอยู่จ้า
ผมแบ่งเออผมแบ่งปันให้แล้วก็คือว่า
ก็อยากให้ถือเบิดสุคนนะจ้าเนาะ
ว่าจะ ได้ครับ
ค่ะ ผู้บอกเลขนี้ก็อยากให้ถืออยากให้เอฟ
แม่ผมผมอยากให้ถืออยู่แล้ว
ซีมีเงินทุกคนจ้า
ลำพังผมเลยว่าผมถือมาตลอดนี่ลองผมให้ไปงวดเนี่ย มันสิเป็นจังไดบุญวาสนามันสิคือกันบ่จังซี่นะแต่ว่าสำหรับผมนี่ผมได้ซุงวด
จ้า จ้า
ผมก็เลยว่าห้าเทียมันเป็นบุญเจ้าของปล่อยไปบารมี แต่ละคนมันบ่คือกัน ตอนนิ้วมือแท้ๆเจ้าของเจ้าของยังบ่ทอกันเนาะเจ้าคิดเบิ่งดีๆเนี่ยแม่นบ่เจ้าว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
เอองับลงหมดนี้มันค่อยทอกันนิ้ว อันละก็บอกเพิ่นรถเน้นตัวนั่นแหละครับเน้นตัวคือคือว่าโอนนะครับ ให้เพิ่นสบายใจรถผมบ่มีเปลี่ยนแปลงกันแล้วกัน
จ้า
เออฮอดมือมาโอ้ยเอาตัวนี้ไปอีกค่าหางวาวนี่เสียเงินเสียทองอันนั้นเสียความรู้สึก ผมให้ตัวนี้ก็คือตัวนี้เป๊ะๆเลย
ค่ะ
บ่บ่มีเปลี่ยนแปลง บ่แม่นสิมามาฮอดมือเออตัวนี้กันตัวนั้นโอ้ยมันบ่ใช่หรอกครับอันนั้นมันคือ เจ็บปวดผมก็บอกได้ยังแต่ผมบอกไปยี่สิบตัวเลยรับรองถือทุกงวดเลยกันเนี่ยคือเพิ่น บ่ได้ว่าผู้ใดเด้นี่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าให้ให้เข้าใจว่า ให้ไปแล้วก็คือตัวนี้แหละเด้อแอดมินเด้อ
คือบ่มีเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ
ฮัลโหล บ่เพิ่มเติมสงสัยคือเจ้ามันบ่ค่อย
ค่ะ
work ว่ะจวดจวดอยู่
<laughs> ค่ะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมครับผมครับผมขอให้โชคดีเด้อ
จ้า จ้า สาธุจ้า
ครับครับครับ
อันมีผู้โต้เขามาแทรกค่ะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็สอบถามทางด้านของอาจารย์ขาเพิ่นเนาะค่ะ สายพญานาคค่ะกะตัวเน้นได้มาแล้วค่ะเก้าหนึ่งแปดกับเก้าสามเนาะค่ะย้ำว่าเก้าหนึ่งแปดกับเก้าสามนะคะ ทางช่องกะเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางมีความเสี่ยงเด้อค่ะ ที่ขาเซียนทางชัยภูมิหรือว่าสายพญานาคเพิ่นไหมาตัวเน้นนะคะ จดไว้เนาะค่ะเก้าหนึ่งแปดเก้าสามกลับด้วยค่ะสองตัวกระตัดเลนพร้อมค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพิ่นก็ฝากมาว่าถืกบ่ถืกอย่าว่ากันเด้อค่ะ เพิ่นก็อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคมีหมานทุกๆท่านนะคะเมื่อนี้ทางแอดจะเลยสอบถามโค้งสุดท้ายให้นะคะ เอาให้โชคให้หมานเด้อค่ะให้ร่ำให้รวยทุกทุกท่านค่ะ เบิกทรัพย์นาคีก็ขอลงคลิปไปก่อนนะคะช่วงนี้ก็เดินเรื่องมาถึงท้ายรายการแล้วเนาะค่ะเนาะแอดก็จะให้เบิ่งตัวเลขเนาะค่ะจังใดก็โชคหมานคือเก่าเด้อพี่น้องมาเบิ่งโค้งสุดท้ายตัวเน้นเพิ่นค่ะ